จังหวัดสุรินทร์ก็มีงาน เอ่อท่องเที่ยวเหมือนกัน
ใช่ครับ
เนอะเดี๋ยว
ซึ่งเป็นงานที่ถือได้ว่าสำคัญเลย signature เหมือนกันอ่ะ
อื มครับ
ครับจังหวัดสุรินทร์ครับจัดงานเสวนามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อตั้งวงเล่างานช้างสุรินทร์ภายใต้งานแถลงข่าวงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครับ ที่บริเวณรูปปั้นช้างคู่รักนะครับหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ครับร่วมกันกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ครับจัดเสวนามหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อนะครับตั้งวงเล่างานช้างสุรินทร์ภายใต้งานแถลงข่าวงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครับโดยมีนายวสันต์ชิงชนะรองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์นางสาวเพียงนิจิตโลผู้อำนวยการกองการ ขอไปครับผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายวีรศักดิ์พิษณุวงศ์ประธานหอการค้าจังหวัดสุรินทร์นายวโรดมมากมูลผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสำโรงทาบนายวัฒนยูเหมือนรัฐเจ้าของช้างบัวเจ้าของช้างบัวบานเพจ Elephant Thailand ครับเด็กหญิงกชกรอินสำราญหรือน้องแตงโมนะครับนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์และเครือข่ายสื่อมวลชนเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ครับ
โดยในการเสวนานะฮะได้กล่าวถึงความแปลกใหม่ของมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ เมื่อเทียบกับความแตกต่างของปีที่ผ่านมา เช่นสถานีปล่อยช้าง ตีระฆังช้าง แท็กซี่ช้าง วงเวียนช้าง ตำรวจช้าง อีกทั้งทุกภาคส่วนนะครับได้ร่วมกันคงที่ของอัตราที่พัก และราคาอาหารในช่วงเทศกาลมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์นะครับ รวมถึงมาตรการความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการแสดงวิสัยทัศน์และแสดงความคิดเห็นจากบุคคลหลากหลายอาชีพนะครับ และหลากหลายช่วงอายุ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการนำมุมมองที่แตกต่างของแต่ละวัยแต่ละสาขาอาชีพนะครับ ทั้งนี้นะครับ จังหวัดสุรินทร์กำหนดจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ณ สนามกีฬาศรีนรงค์ โดยเน้นการส่งเสริมกิจกรรมที่มีเสน่ห์เอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ ทางด้านวัฒนธรรม และประเพณีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของชนเผ่าเขมรนะฮะ ชนเผ่ากุยและลาว เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานเพลิดเพลินและสัมผัสมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สวยงามของเมืองสุรินทร์นั่นเองนะครับ คือทางจังหวัดสุรินทร์นี่คือเขาเขามีศิลปะวัฒนธรรมที่เก่าแก่โบราณที่ที่ที่น่าค้นหาและน่าท่องเที่ยวด้วยนะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องช้างก็ต้องจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ ใช่
อืม